แป้งเป็นผู้หญิงที่รักสวยรักงาม แป้งตื่นแต่เช้า เดินตรงดิ่งมาหน้าศาลพระภูมิด้วยหัวใจที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความหวัง ลูกไม่ได้มาขอหวยหรือขอผัว ลูกขอให้ตัวเองสวยวันสวยคืนด้วยเถิด สาธุ หลังจากขอพรเสร็จแต่งหน้าทาปากด้วยความหวังเต็มร้อย แต่พอมองกระจก เอ๊ะทำไมหน้าฉันยังเหมือนเดิมอะหรือว่าท่านยังง่วงและรับงานอีเวนต์อยู่ รอบนี้ขอไปแล้วยังไม่สวยอีกแล้วก็สงสัยต้องพึ่งมือหมอแล้วล่ะ แต่ระหว่างทางไปตลาดมีเสียงหนึ่งที่ทำให้เธอลังเล หนูคนสวยขอเงินหน่อย แป้งสะดุ้งเงยหน้ามองซ้ายมองขวา ชี้มาที่ตัวเองและบ่นพึมพำว่า ฉันหล่อที่สวย ดูเหมือนว่าคำขอของแป้งเริ่มจะเป็นจริง เธอเดินมาที่ร้านลูกชิ้นเจ้าประจำแล้วสั่งว่าเอาลูกชิ้น4ไม้ค่ะ แต่แม่ค้าตอบกลับว่า คนสวยเอากี่ไม้นะ เธอก็หันซ้ายหันขวาแล้วถามกลับไปอย่างมั่นใจ เมื่อกี้แม่ค้าว่าอะไรนะคะ คนสวยเอากี่ไม้จ๊ะ พอได้ยินคำว่าสวยเท่านั้นแหละสั่งไปอย่างไวเลยเอา50ไม้ค่ะหนิงโผล่มาพอดี สั่งตั้งเยอะแยะใครจะกินวะ แป้งตอบซื้อไว้ก่อนนะอย่าเพิ่งถามเยอะ แล้วพ่อค้าไอติมก็ทักว่า สาวสวยเอาไอติมไหมคะ แป้งยิ้มดีใจแก้มแทบแตก แล้วตอบไปว่าเอา3ถังค่ะหนิงรีบพูดทันทีจะเอาไอติม3ถังหรือถังแตกก็วันนี้เหรอวะ แป้งมาถึงร้านเสื้อผ้าและรีบหยิบลองทันที พ่อค้าบอกว่าพี่ใส่ชุดนี้แล้วดูดีเหมือนนางงามเลยครับ แป้งได้ยินคำชมก็ไม่รอช้า พ่อค้าคะฉันเอาเสื้อผ้าทั้งราวนี่แหละค่ะพ่อค้ารวมยอดแล้ว 2,590 บาท แป้งยิ้มอย่างมั่นใจควักกระเป๋าเงินตัวเองออกมากระเป๋าเงินเท่านั้นถึงกับหน้าเสีย
พอเปิดมา
พอหนึ่งเห็นก็พูดเบาๆว่าแกไม่มีเงินแล้วใช่ไหม แป้งได้แต่หันมามองหน้าพ่อค้าแล้วก็เงียบไป สุดท้ายคำว่าคนสวยทำให้เธอวิ่งแทบขาดใจ แป้งตะโกนบอกหนิงหนีโว้ยแล้วทั้งคู่ก็วิ่งหนีทั้งของทั้งหนี้ทิ้งตลาดไว้ข้างหลังพ่อค้าแม่ค้าทั้งตลาดต่างตะโกนว่ากลับมาก่อนค่าไอติมค่าลูกชิ้นค่าเสื้อผ้ายังไม่ได้จ่ายเลยคำว่าคนสวยไม่เคยทำให้ใครจน แต่ถ้าหลงเชื่ออาจจะได้วิ่งฟรีๆแบบนี้